ฉันมีเกมอีกหนึ่งเกม เป็นเกมแบบ special
ยังไง
ปกติชอบถ่ายรูป นี่พวกเราชอบถ่ายรูปใช่ไหม จะให้ถ่ายรูปในกรอบ
อ๋อโอเค เจ๋ง
เซลฟี่เพื่อหยุดเวลา จะมี กรอบแรกกรอบแรกถ่ายรูปเร็ว 3 2 1 แชะ act ที่สอง act ที่สอง 3 2 1 แชะ act ที่สาม act ที่สาม
นี่ค่ะ
3 2 1 แชะ คือเปลี่ยนกรอบค่ะ เปลี่ยนกรอบ
เก็บกอง
เปลี่ยนกรอบค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
กรอบต่อไป ทั้งสองคนต้องหน้าอยู่ในกรอบนะ หน้าต้องอยู่ในกรอบนะ โอเคนะ 3 2 1 แชะ 3 2 1 แชะ 3 2 1 แชะ เปลี่ยนกรอบ เปลี่ยนกรอบ
เจ๊
เปลี่ยนกรอบ
ได้อยู่
มันดูมีพื้นที่เกินไป หน้าต้องอยู่ในกรอบนะ 3 เดี๋ยวก่อน อยากให้ทุกคนเห็นด้านข้าง ลองหันข้างให้ทุกคน 2 1 แชะ อ่ะ หันมาทางด้านนี้หน่อย ให้ทางด้านนี้เห็นหน่อย 3 2 1 แชะ อ่ะหันไปฝั่งนู้นหน่อยหันไปฝั่งนู้นหน่อย 3 2 1 แชะ โอ้กรอบนี้มันใหญ่ไปกรอบนี้มันใหญ่ไป กรอบนี้มันใหญ่ไป
สบาย แค่เนี้ยสบายไม่ต้องมีเกาะผมก็เอาหน้าชนเขาให้ได้ใช่ไหมพี่หนิง
3
แบ่ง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 กัน
แบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อย 3 2 1 แชะ อ่ะหันมาหันมาหันมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง 3 2 1 แชะ อ่ะไปหันไปหันไป 3 2 1 แชะ เอออ่ะเปลี่ยนกรอบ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 
โอ้ โห
ไม่มีแล้ว
จริงเหรอ
ไม่เล็กไปกว่านี้แล้วนี่ของพี่ปูคนเดียวก็แน่นแล้ว